สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็หลังจากที่ทีมชาติไทยเนี่ยนะครับชนะอินโดนีเซียไป สี่ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ มีนักเตะคนหนึ่งนะครับที่ผลงานโดดเด่นในด้าน แบ็คเอ่อแบ็คขวาเป็นอย่างมากนะครับ อย่าง ฟิลิปโรลเลอร์เนี่ยคือแกเนี่ยเล่นอย่างกับเป็นปีกเลยนะครับ ซึ่งในนัดนี้นะครับโดดเด่นมากนะครับ หลายประเทศเนี่ยครับก็ชื่นชมฟิลิปโรลเลอร์เป็นอย่างมากนะครับ ก็คอมเมนต์กันอย่าง อ่ามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นชาติอินโดนะครับ หรือชาติในอาเซียน หรือแม้กระทั่งเวียดนามนะครับก็ คอมเมนต์กันมาเยอะนะครับ เยอะมากนะครับว่าไอ้นี่ไอ้นี่มันโด๊ปหรือเปล่าอะไรอย่างเนี้ยนะครับ ก็เรามาดูนะครับประวัตินะครับ ประวัติกันคร่าวๆของฟิลิปโรลเลอร์นะครับ ก็ชื่อจริงนะฟิลิปโรลเลอร์นะครับ เกิดเมื่อ สิบ มิถุนายน หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ เกิดที่เมืองมึนเช่นนะครับ ประเทศเยอรมนีนะครับ ก็นะครับมีสัญชาติเยอรมันไทยนะครับ ใช้ชาติไทย เป็น คุณพ่อชาวเยอรมัน คุณแม่ชาวไทยนะครับ นะครับ ก็ในทีมชาติไทยนะก็สวมเสื้อหมายเลข สิบสาม นะครับ ในศึก เอ เอฟ เอฟ Cup นะครับ ครั้งนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ฟิลิปโรลเลอร์นี้นะครับ โชว์ฟอร์มดีตั้งแต่ นัดก่อนๆแล้วนะครับ ที่ลงเป็นสำรองนะครับ หรือแม้กระทั่ง ตัวจริงนะครับ ซึ่งโรลเลอร์เนี่ยนะครับเริ่ม เล่นฟุตบอลในเยอรมนีนะครับ หลายสโมสรมากนะครับ ตั้งแต่ยุวชนนะครับ ในปี สองพันสี่ ถึง สองพันเจ็ด เนี่ยนะครับ ก็เล่นกับ แฮร์เธอร์ เอฟซี ไอลิงเกนนะครับ แล้วมาในปี สองพันแปด ถึง เอ่อ สองพันสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ ก็เล่นให้กับ เอส เอส ฟาอูม นะครับ แล้วก็มาในปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง นะครับ เล่นกับ คลาสออปเปอร์ นะครับ ในสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แล้วมาในระดับเยาวชนนะครับ ในระดับสมัครเล่นนะครับ ในปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ นะครับ ได้ลงเล่นให้กับ เอฟ ฟาวอิลเลอร์ ทิเซน นะครับ มาใน สองพันสิบสี่ นะครับ มาเล่นกับ ที เอฟ ฟาว กุนบัก นะครับ มาในปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า นะครับ เล่นให้กับ เอฟ ฟาวเอ็น สไวบริเกน นะครับ ก็เล่นไป สิบ นัดนะครับ ยิงศูนย์ประตูนะครับ มาในปี สองพันสิบห้า นะครับ เล่นให้กับ เอลเช่ โฟเลนดอฟ นะครับ เล่น สิบห้า นัด แล้วก็สามารถทำประตูได้ หนึ่ง ประตูนะครับ มาในปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็ถูกซื้อตัวโดยนะครับ จากสโมสรในออสเตรียนะครับ ออสเตรียลุนเตนานะครับ ลุนเตนอลนะครับ อ่า เป็นลีก เอ่อ ลีก้าสองในออสเตรียนะครับ เล่นไป สิบสาม นัด ศูนย์ประตูนะครับ ต่อมานะครับ ก็ อ่า ทีมชาติ อ่า สโมสรไทยดึงตัวโดย สโมสรราชบุรีมิตรผลมานะครับ ในปี สองพันสิบเจ็ด ถึง อ่า สองพันสิบเอ็ด นะครับ ก็เล่นไป หนึ่งร้อยสี่ นัดนะครับ ยิงประตูได้ถือว่าโอเคนะ ยิงไป สิบเก้า ประตูนะครับ แล้วมาใน สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงปัจจุบันนี้นะครับ การท่าเรือ เอฟ ซี ก็ดึงตัวเขามาเล่นนะครับ ก็ตอนนี้ก็เล่นไป สิบสี่ นัดนะครับ ก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ สำหรับสโมสรการท่าเรือในปัจจุบันนะครับ ซึ่งสำหรับ ทีมชาติไทยเนี่ยนะครับ ก็เล่นตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็เล่นไป สิบสี่ นัดแล้วนะครับ ก็ทำได้ หนึ่ง ประตูนะครับ ซึ่งนะครับมาดูสถิตินะครับในการพบกับ อินโดนีเซียนะครับ ก็ในนัดที่ชนะได้ สี่ประตูศูนย์นะครับ ก็ เขาลงเล่นเป็นตัวจริงนัดแรกนะครับ ก็ลงสนามไป เก้าสิบ นาทีนะครับ สัมผัสบอลไป หกสิบเจ็ด ครั้งนะครับ จ่ายบอล สี่สิบหก ครั้งนะครับ สามารถจ่ายสำเร็จได้ สามสิบแปด ครั้งเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ดวลต่อตัวชนะ สอง ครั้งนะครับ สร้างสรรค์โอกาส สอง ครั้งนะครับ ครอสบอล ห้า ครั้งนะ มากที่สุดในทีมด้วยนะครับ ในนัดนั้นนะครับ แล้วก็แย่งบอลกลับคืน หก ครั้งนะครับ แอสซิสต์ไป สอง ครั้งนะครับ ซึ่งนะครับได้รับคำชมมากมายนะครับ แล้วก็ เรามาฟังนี่ดีกว่านะครับ มาส่องเอ่อความคิดเห็นกัน เล็กๆน้อยๆนะครับ เรียกว่ามินิคอมเมนต์นะครับของชาวอาเซียนนะครับ ซึ่งเรามาฟังกันใน คอมเมนต์ที่หนึ่งเลยนะครับ ก็ท่านนี้นะได้มาบอกว่าเขายอดเยี่ยมมาก ผมได้ยินว่าเขาไม่ได้เป็นแกนนำก่อนนัดแรกในชิงชนะเลิศ จากนั้นฉันก็รู้สึกอีกว่าประเทศไทยเนี่ยมีผู้เล่นที่มากความสามารถมากมาย แน่นอนว่าโค้ชโพกิ้งก็จำเป็นต้องได้รับคำชมเช่นกัน เพราะเขาใช้อย่างเต็มที่นะครับ มาที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ทั้งฟิลิปและซิตตองมีความแข็งแกร่งมาก พวกเขาสามารถวิ่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีโดยไม่เหนื่อยนะครับ ก็เขาบอกว่าฟิลิปและ โดเนี่ยนะครับที่ตองโดเนี่ยคือฟิตมากนะครับ วิ่งแบบไม่เหนื่อยเลยนะครับ มาที่เมนต์ต่อไปนะครับ เขามาถึงสิงคโปร์ช้ากว่าคนอื่นๆ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะได้โอกาส แต่เขาทำได้ และในแมตช์สำคัญนี้ต้องขอบคุณสองคนที่ได้รับใบเหลืองนะครับ ก็เขาได้หมายถึงขอบคุณเอ่อ ทิตตองโดแล้วก็ อีกคนน่าจะหมายถึงนฤบดินทร์หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะ ว่าโอกาสเนี่ยเปลี่ยนเพราะสองคนนี้อะไรประมาณนี้นะครับ มาที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ฉันชอบที่สุดในนัดที่แล้ว เร็วมากและยังยังเต็มไปด้วยทักษะนะครับ อ่าเต็มไปด้วยทักษะนะสองคนนี้แหละคือนัดไอ จังหวะที่เขาแอสซิสต์เนี่ยคือ ทุ่มเทมากนะคือเกือบจะล้มแล้วนะครับ แต่ลุกมาได้แล้วก็แอสซิสต์ไปอย่างสวยงามนะครับ เม้นต่อไปนะครับ ใช่ ถ้า Man of the Match มีผู้เล่นได้ไม่เกินสองคนในเกมนี้ คนแรกก็คือสุภโชคหมายเลขเจ็ด คนที่สองต้องเป็นฟิลิปโรลเลอร์แน่ๆนะครับ มาที่เม้นต่อไปนะครับ ฟิลิปคลาสสิกฟุตบอลนะครับ เม้นต่อไปนะครับ ฟิลิปโรลเลอร์ ตัวเล็กแต่เร็วเหมือนรถไฟเหาะนะครับ มาในเม้นต่อไปนะครับก็คนนี้ได้เข้ามาถามนะครับว่า เขาโอนสัญชาติหรือไม่นะครับ ก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์นะครับว่า ไม่ เขาเป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันไม่เขาเป็นคนไทยนะครับ ต่อไปนะครับคืออ่านะครับเม้นนี้คือแบบ ไม่น่าจะเม้นเลยนะคอมเมนต์ว่าเขาใช้สารกระตุ้นนะครับ ซึ่งหลังจากที่คอมเมนต์ไปก็มีคนมาตอบครับว่า เขาเล่นแบบนี้ทุกเกมคุณสามารถดูเขาในพรีเมียร์ลีก โรลเลอร์ซ้อมหนักมากเปิดตาของคุณและเห็นเขาในพอร์ต เอฟ ซี นะครับ ก็หมายถึงการท่าเรือนะครับ เม้นต่อไปนะครับก็บอกว่าเขาวิ่งอย่างกับจรวดนะครับ ต่อไปนะครับ เม้นนี้อีกแล้วนะครับคือเม้นสารกระตุ้นเนี่ยเยอะมากเลยนะ ของเอ่อคนนี้ได้มากล่าวว่านะครับ ทีมชาติไทยโดนแบนจากหน่วยงานสารกระตุ้นโลก คุณยังเชื่อไหมว่าพวกเขาไม่ใช้สารกระตุ้นนะครับ ก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์นะครับว่า ยังไม่มีแถลงการอย่างเป็นทางการโปรดอย่าเผยแพร่ข่าวปลอมนะครับ ก็มีคนคอมเมนต์อีกนะครับว่าความคิดเห็นโง่ๆมันไม่คุ้มที่จะทำแบบนั้นนะครับ ก็เรียกว่า คือคือเอ่อโรลเลอร์เนี่ยคือฟิตฟิตเกินนะครับจนชาติเพื่อนบ้านเนี่ยคือสงสัยกันนะว่าใช้สารกระตุ้นนะ <laughs> นะครับก็ ก็นี่ครับเป็นความคิดเห็นเนี่ยคร่าวๆนะครับก็เอามาดูกันเพื่อความบันเทิงนะครับอย่าไปใส่ใจมันมากนะครับ ก็สำหรับทีมชาติไทยยังมีภารกิจนัดที่สองนะครับที่เจออินโดนีเซียในรอบชิงชนะเลิศในเลกที่สองนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะ ยิงประตูได้เพิ่มหรือเสียประตูหรือเปล่านะครับเรามาดูกันนะครับก็เอาเอาใจช่วยนะครับทีมชาติไทย คว้าแชมป์ เอ่อ ซูซูกิคัพครั้งนี้นะครับซึ่งโอกาสเนี่ยคือแทบจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ